นั่ง
อยากทำบุญใหญ่ค่ะ แต่ยังไม่ใช่วันนี้ค่ะ
กี่กล่องกลางละ1,000 บาท
ภายในปีนี้ค่ะ
ไป ไหนลูกสาวอายุเท่าไหร่
28
28เนี่ยพ่อ
40
32เหรอ
40 46ครับ
ไหนแม่ทำงานอะไร
แม่ทำงานอะไรคะแม่
แม่บ้าน ฮะ ขายบ้านนะกับลูกเหรอ แล้วพ่อทำอะไร
ทำด้วยกันครับอาจารย์
ทำ3 คน
ทำตาม
เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ดีใครมาออกแล้ว
อะไรนะครับอาจารย์
ขายบ้านก็ไม่ออกแล้ว
ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้ต้องขายบ้านราคาถูก ขายแพงไม่ได้ครับ
ว่าทำเตาฮะ วันที่29
ให้ตู้เกียรติบอกหลวงปู่ไว้แล้วค่ะนิมนต์หลวงปู่ไว้ว่าจะไปประมาณ10 โมง
ก่อน
ก่อน10 โมงค่ะ
3:30
บอกตู้เกียรติไว้แล้วค่ะ
ถึงที่โน้นก็ 3:30ก่อน ของเราก็ชันเรือ ไหนเพนได้ไหม เล่นโทรศัพท์ มันติดนะ มันติดนะโอ้ย มันไปที่วัดเพื่อทำพุทโธพุทโธพุทโธ <coughs> มันหาสงบฮะมันที่บ้านก็เล่นได้ทั้งวันฮะฮะ เนี่ยมีแต่ของเรามันคาเวลาให้ตายดูนี้ดูโน้นฮะ <coughs> และที่ของเราตัวก็ไม่มีประโยชน์ฮะ ฮะ มันคาเวลาได้นะฮะมันดูหนังฮะ <coughs> ชีวิตของเรามันสำคัญ <coughs> ของเราต้องทำประโยชน์บ้าง ฮะ เนี่ย ลูก ไหนแม่ของหลานยังไม่เห็นเข้ามา ไหนปุญญาจะมาวันไหน
ภายในปีนี้ค่ะ
มันตีของแล้วนั่นมัน
เดี๋ยวตีสะสมไปเรื่อยๆค่ะหลวงพ่อ
น้ำ น้ำอยากซื้อลอตเตอรี่ค่ะหลวงพ่อน้ำอยากซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
ฮะ เอาซะ
น้ำอยากซื้อหวยแล้ว
อยากซื้อหวย
โอ้ย
แต่หลวงปู่ผันห้ามไว้ค่ะ
น้ำตั้ง
เนี่ย
<laughs>
หลวงปู่ผัน
เมื่อชาติก่อนก็ไม่ได้ทำปุญใหญ่ก็มันซื้อลอตเตอรี่มันเสียเวลาเปล่าๆเนี่ยมัน
งั้นเดี๋ยว
เล่นลอตเตอรี่ใต้ดินด้วยนะ
ใต้ดินด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเอาทุกทาง
ใต้โต
ไปถามหลวงปู่ผันหลวงปู่ผันบอกว่าออกพรรษาก่อนค่อยซื้อ
หลวงปู่ผันห้ามไว้ค่ะ
ออกพรรษาก่อน ห้ามไว้
<laughs> แล้วก็หลวงพ่อ
มันกลัวโควิดนะ
ค่ะกลัวค่ะ
สิงคโปร์มา เรื่องมาเลเซียไม่รู้นะมันอาจจะเหมือนกันนะ
เหมือนกันค่ะมาเลยคล้ายกัน
มาเลนะ ประเทศจีนก็เต้นรำแล้ว
<laughs> ไปเที่ยวได้
ประเทศไทยยังไม่มันล็อกดาวน์หมดเลยฮะ
<laughs> ล็อกดาวน์ต่ออีกเดือนค่ะหลวงพ่อ
เนี่ย อะ
ล็อกดาวน์ต่ออีกเดือนหนึ่งค่ะ
ตัวอีกตัวหนึ่ง
ประเทศไทยค่ะ
เนี่ยถึงกันยา
ค่ะ
สิ้นเดือนกันยา
ค่ะสิ้นเดือนกันยา
แล้วมันคนตายนะมัน58คนนะฮะ
ล็อกดาวน์นานมาก
เนี่ย นานมากนะ
ค่ะ
มันมีคนติดอีกแล้ว
ติดคนเดียว
โอ้ย
เพิ่งมีคนติด
มันติดอะไรมันติดกรรม
กรรม
มันคนไหนที่ตายนะมันจะ ต้องตายเพราะว่ามีกรรมนะเมื่อไม่มีกรรมก็ไม่ตายฮะเนี่ยของเราเกิดมาเพราะว่ามีกรรมฮะ เวลาเกิดมาเนี่ยร่างกายนี้ก็อายุฮะอายุบางคนก็อายุ20อายุ40อายุ60อายุ80อายุ100ฮะ
ครับ
มันเกี่ยวกับกรรมเก่าฮะมันไม่เกี่ยวกับชาตินี้ฮะเนี่ย <coughs> แต่มันเป็นชาวพุทธแบบไหนไม่รู้นะ ชาวพุทธในชื่อเหรอ ฮะฮะฮะ
ครับอาจารย์
เนี่ย ในเชื่อฮะไม่เคย ฮะ ไม่เชื่อไม่เคยเชื่อกรรมฮะ เนี่ย
เชื่อค่ะหลวงพ่อ
อย่างเนี้ยรู้เอก็มาบ่อยๆนะมันต้องเชื่อกรรมแล้วนะน้ำก็ต้องเชื่อกรรมด้วยนะแต่คนเนี้ยนะ อะไรของเราอะไร ทำอยู่นะมันมีกรรมกรรมดีหรือกรรมชั่วนะแล้วแต่เทศนาของเรา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในชาตินี้ก็มาจากชาติก่อนฮะฮะ
ครับ
ฮะไม่เชื่อถามชาวนาฮะวันนี้ก็ปลูกข้าวพรุ่งนี้กินได้ไหมฮะ นี่ยิ้ม แต่ออกจากวัดก็ไม่เชื่อ มันของเราอยากเชื่อฮะฮะวันนี้ก็ทำบุญพรุ่งนี้รับได้นะของเราอยากเชื่อนะอ๋อเนี่ยฮะใช่ไหมน้ำ ฮะ แต่เป็นไปไม่ได้
น้ำกำลังต่อว่าหนูเลยค่ะว่าหนูบอกหลวงพ่อ
หลวงพ่อ เนี่ย
น้ำกำลังว่าหนูว่าหนูบอกหลวงพ่อค่ะ
บอกอะไร
หนูบอกว่าน้ำเขาจะซื้อหวยแล้วเขาว่าหนู
ไม่ เนี่ย เนี่ย
ก็พี่เพนฟ้องค่ะวันนี้
คนนายเดี๋ยวทุกคนต้องฟองน้ำ
แน่
นะ ฮะ ฟองใครก็ฟองน้ำนะเพราะว่าน้ำก็ฟองคนอื่นชอบฟองคนอื่นฮะฮะ
ใช่ค่ะหลวงพ่อกรรมตาม
เนี่ย
เป็นกรรมเหรอคะ
ทัน
กรรมค่ะกรรมตามเลย
กรรมตามสมอง สนอง ฮะเนี่ย ของเราต้องเชื่อกรรมนะฮะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วฮะ แต่ว่าคนไหนที่มีอายุยืนก็มาชักชาติก่อนคนไหนที่มีโรคนี่โรคโน่นโรคนั่นฮะโรคมะเร็งโรค อะไร ปวดโรคอะไรนะฮะ อัลไซเมอร์พาร์กินสันหรืออะไรก็มาชักชาติก่อน แกไม่ตกชาตินี้ ฮะ คนไหนที่ร่ำรวยมาชักชาติก่อน คนไหนที่โจรฮะ
ชาติหน้าโยม
น่าชอน ฮะคนไหนที่ชอนก็มาชักชาติก่อน
ชาติหน้าโยมต้องร่ำรวยแน่ค่ะหลวงพ่อ
ฮะ
ชาติหน้าโยมต้องร่ำรวยแน่ค่ะหลวงพ่อ
เดี๋ยว ยังไม่เห็น ต้องขออีก ต้องขออีกให้นะ เนี่ย คนไหนที่สวยงามก็มาชักชาติก่อนคนไหนที่รูปหล่อมาชักชาติก่อนนะ และของเรากำลังสั่งกรรมเพื่อชาติหน้าฮะเนี่ย เข้าใจให้หน่อยฮะ มันไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยวกับญาติกับโยมกับ ลูกสะใภ้หรือลูกเขยนะมันไม่เกี่ยวข้องนะฮะมันเกี่ยวกับเวรกรรมของเราฮะ ผัวฮะ ไม่เกี่ยวฮะมันความผิดอยู่ภายในฮะอยู่ในจิตใจของเราฮะอย่าว่าคนอื่นและอย่าฟ้องคนอื่น อย่าว่าคนอื่นฮะเนี่ย ต้องดูบ้างฮะและต้องทำใจสงบบ้างฮะ เข้าวัดบ้าง รักษาศีลห้าสำคัญที่สุดฮะ นี่ มีเมียน้อยไหม ฮะฮะฮะมีไหม ฮะ โอ้ย
มี
มันตกนรก
เยอะค่ะหลวงพ่อ <laughs> ไม่มีน้อยมีเยอะค่ะ
ฮะ อ๋อ
ชาติก่อนนั่นแหละ
ไม่ มีเมียไม่มีเมียน้อยมีเมียเยอะ เนี่ยอย่าทำแบบนี้ฮะมันอยู่ในเขตของศีลห้าฮะเมื่ออยากเกิดเป็นมนุษย์นะต้องอยู่ในเขตของศีลห้าฮะฮะทุกคนทุกคน
หลวงพ่อต้องเอาเยอะๆมาช่วยกันทำงาน เราจะได้มาวัด
มันผู้หญิงยอมรับได้ไหมฮะ
ถ้าช่วยกัน
ฮะเมื่อเฮียชายมี เมีย20 คนก็ วิทาก็รับได้ไหม
เดี๋ยวจะไปแต่งให้เลยบอกทุกคน ใช่ไหมเฮียชัย
แปล ว่าก็มีพวกน้อยแล้ว ไม่สนใจเรื่องพวกลวง นะเนี่ย ต้องรักษาศีลให้ดีเมื่ออยากเกิดเป็นมนุษย์นะฮะ
โอ้เดี๋ยวนี้หลวงพ่อพูดเก่งหลวงพ่อพูดเก่งขึ้นเยอะนะเจ้าค่ะ
ฮะ ก็
เก่งภาษาไทยมากเลย
โยเมืองไทยมานานแล้ว รู้จักนิสัยของคนไทยด้วย โอเคเรื่องนี้นะเข้าใจนะ นั่งสมาธิพังฮะนะ บางที่ก็สวดมนต์ฮะ ไปที่วัดเมื่ออยู่กำกินนะก็ไปปันตัดก็ได้นะบางที่ก็สวดมนต์ที่โน้นนะ และเดี๋ยวนี้อาจารย์สุธรรมอยู่ที่โน้นก็ฟังเทศนะ
ครับ
ฮะ
หลวงพ่อคะ
อาจารย์
ผิดถูกขออภัยไว้ก่อนนะเจ้าค่ะ
อีกแล้ว
หลวงพ่อไปเอาทองไปถวายวัดโน้นถวายวัดนี้ แล้วเมื่อไหร่หลวงพ่อจะโปรดโยม หว่านอย่างนี้เจ้าค่ะ
หวานให้โยมเก็บนะคะ
หว่านให้โยมเก็บค่ะหว่านทอง
หวานทอง
ค่ะเพราะหนูไม่แย่งกันเจ้าค่ะ
เอาทองมา
แจกลูกศิษย์เจ้าค่ะ
โปรย
โอ้
ทองคำเหรอ
เจ้าค่ะ รออยู่ทุกวันเจ้าค่ะว่าหลวงพ่อจะโปรด
รออยู่ทุกวัน
เจ้าค่ะ แม่ก็ยก
เดี๋ยวจะพิมพ์ออกมา แล้วแจกแล้ว
พิมพ์เป็นใบเจ๊
เดี๋ยวหลวงพ่อไปซื้อทองม้วนมาเป็นปิ๊บแจก
ใช่ไหม
พิมพ์
เป็นขนมเป็นขนมขนมทอง
เป็นขนมก็ได้
เจ้าค่ะ
นี่มี
มีทองปี
ไหม 1 บาท 2 บาท 10 บาท ก็เป็นเท่งขนม เป็นสีทอง เนี่ย เมื่อเศรษฐกิจแย่มากก็ หลวงพ่อก็ช่วยคนนะแต่ยังไม่เห็นนะฮะเนี่ย เมื่อไม่มีอะไรกินก็มาที่วัดฮะกินข้าว เมื่อไม่มีที่อาศัยแล้วก็ นอนที่กุฏิ ก็ปีหน้าอาจจะนะ ดูก่อนนะ แต่ไม่ได้แจกนะมันจะช่วยคนเรือนะที่มันแย่มากๆนะที่ไม่ช่วยตัวเองก็ไม่ได้ เรื่องนี้นะโอเควันที่29นะ 3:30ถึงที่โน่นหลวงปู่บุญมี
ฉันเช้าเสร็จก็ไปเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
นายเฮียชัยสบายเหรอฮะเนี่ยนี่
ไม่ใช่สบาย
พุทโธพุทโธพุทโธสบายมันจะห่วงอะไรนะฮะพุทโธพุทโธพุทโธฮะเนี่ย3คนนะเหมือนกันนะฮะ
วันนี้เดี๋ยวกลับไปแกก็เข้าไปสวดมนต์แล้วก็ นั่งแป๊บนึงแกก็จะออกมา
ดีนะฮะได้ยินไหมน้ำฮะยังไม่ได้ถามเพ่นเมื่อวัน
ชั่วโมงหนึ่งเจ้าค่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง
หลานร้องอะเจ้าค่ะ
หลานลอง
ของน้ำก็ชั่วโมงหนึ่งค่ะ
เลย
55 นาที
50 ยังไม่ถึงเนี่ยมันเคเลตมันตึงออกแล้วเหรอ
15 นาที ไม่ ยังไม่ถึงชั่วโมง
สอนน้องชายด้วยนะ ฮะในครอบครัวเนี่ยฮะเนี่ยมันสำคัญนะมันทำให้ใจนะฮะทำให้ใจสบาย โอเคครับพร <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปเรนติสาการัง เอวเมวะอิโททินังเพทนังอุปกปติอิจิทังปัตถิตังทุมหัง ขิปเมวะสมิจฉตุสเบปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายโยโกภวะปิวาดนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนชัตตาโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังภวตุสาปมังคลัง ราคันตุสาปเทวทาสาป Buddha นุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวทาสาปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวทาสาปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
น้ำเอ แม่เพนกับ
Who's hiding the Oh, you didn't see her.
เพื่อน ใช่ขอบคุณ
She comes every daytime and
ให้น้องรับแทนได้ไหมคะ
huh? ได้อยู่
อยู่ใจ
ไหนทำไมยายลึงทำไมมี
วันนี้
เอ้าวันเนี้ย
เริ่มยาย
<laughs> ฮะ
ไม่เห็น
โอ้ย